วัสดีครับผมเดี๋ยวผมเจเจอีกเช่นเคยนะครับ อาจารย์เมื่อนี้เจเจกับมีเพนียดทรงหกใบนะครับผมเป็นทรงดอกบัวหนึ่งทรงธรรมดาหานะครับผมอันนี้นี่รูปร่างหน้าตา นะครับอาจารย์ อันนี้เป็นทรงดอกบัวเอ็นหลังนะครับผมอาจารย์ ไปอุบลนะครับผม อันนี้ ใบนี้ก็เป็นทรงธรรมดาครับอาจารย์ใบนี้เป็นทรงธรรมดา ใบนี้ไปใส่นี่ ไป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 บุรีรัมย์ครับ ไปบุรีรัมย์ไป ไปอุบลสามแล้วก็ไปบุรีรัมย์หนึ่งไปสุรินทร์หนึ่งไปโคราชหนึ่งนะครับผมอ่ารูปร่าง <coughs> ข้างในก็จะเป็นเครือเกี่ยวนะครับ อาจารย์ ให้ดูหน่อยซิ
ก็เห็นอยู่
เห็นใช่ไหมด้านในเป็นเครือเกี้ยวนะครับผม กะมีป้าบนกันไปนะครับ อาจารย์ค้อนไม้ตะโกค้อนไม้สแกแล้วแต่อาจารย์มักนะครับผมมักแบบได้กะเอาแบบนั้นเลยนะครับผมอ่า ส่วนสัดส่วนครับอาจารย์ สัดส่วน กว้างสามสิบครับผมกว้างสามสิบขั้นฝาดยาวประมาณสี่สิบเก้าถึงห้าสิบประมาณนี้ครับผมประมาณนี้เด้อครับผมอ่ะ นะครับ ภาพรวมกะยาวตั้งแต่เอาเก้าสิบห้าขึ้นไปนะครับผมเก้าสิบห้าประมาณนี้หรือว่าอาจจะเก้าสิบ เก้าสิบห้าแล้วแต่ละใบนะครับผมมันจะใกล้เคียงกันนะครับผมอาจารย์เนาะ ใช่เหมือนเครื่อง ซี เอ็น ซี มันกะกับบ่ได้นะครับผมเพราะมันเป็นฝีมือนะครับอาจารย์
อัปเดตคิวด้วยเด
ฮะ
อัปเดตคิวด้วย
คิวก็ว่างแล้วนะครับ อาจารย์ตอนนี้คือว่างไม่มีคิวนะครับผมอ่ะผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาพูดคุยสอบถามได้เลยนะครับ ผมอาจารย์แบบนี้ แบบนี้สิบห้าใบแดงรวมส่งนะครับผมแบบนี้สิบใบแดงทั้งหมดสิบใบแดงรวมส่งแบบโอนนะครับผมส่วนปลายทางก็คือกันครับอาจารย์ได้เพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบทุกกรณีนะครับผมโอเค
รถขนส่ง
นี่อ่ะ
พนักงาน
เห็นไหม สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมจะผู้ใดสนใจโทรมาพูดคุยสอบถามได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เจเจกับพระอาจารย์กดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ให้เจเจนำเด้อครับผมสวัสดีครับ